โอเคนะครับ วันนี้มีแพะหนุ่มนะครับ แพะหนุ่ม 7 เดือนนะครับกำลังหัดทับหื่นๆเลยนะครับ เกิดจากพ่อร้อยแม่เลือดสูงนะครับผม ชื่อว่าเจ้าเฮงนะครับ เจ้าเฮง สวยๆเลย สีชัดๆแบบนี้เลยนะครับ ใครสนใจนะครับ ชื่อเจ้าเฮงนะครับ
ลูกอย่าดื้ออย่าดื้อ
ไข่สวยนะครับ ไข่สวยไม่มีตำหนิ ไข่สวยมากนะครับ โครงสร้างดีนะครับ แพะเพิ่งอายุแค่ 7 เดือนนะครับ เกิดจากพ่อร้อยนะครับ ที่มาชัดเจนนะครับผม ที่มาชัดเจนสวยๆเลย เฮง
เฮงลูกดู
เฮง
อย่าดื้ออย่าดื้อ
อันน่าดีๆด้วยเฮง รอดู ปล่อยมันก่อน นี่นะครับ ใครสนใจนะครับ สวยๆเลยนะครับ อนาคตไกลนะครับ อนาคตไกลนะครับ สนใจก็สอบถามได้นะครับผม กำลังหัดทับนะครับ ทับได้แล้วด้วยนะครับ
ทับได้แล้ว
ทับได้แล้วด้วยนะครับ
ลำยาวขาใหญ่
ลำตัวยาวนะครับ แข้งขาชัดเจนนะครับ แข้งขาใหญ่นะครับลำตัวยาว เขาสวยนะครับ ทางเขาสวย สนใจติดต่อมานะครับ ราคาไม่แรงนะครับ ตัวเนี้ยแบ่งปันกันนะครับผม ราคาไม่แรงแบ่งปันกันครับผม นี่เลยนะครับ เจ้าเฮงนะครับ โอเค สนใจก็ติดต่อนะครับ ศุภกิจฟาร์มนะครับ 0956061805 นะครับผม หรือว่า inbox ที่แฟนเพจได้เลยนะครับ ดูชัดๆอีกรอบนะครับ
จะดื้อจะดื้อไม่ดื้อ
จะดื้อหน่อยจะดื้อหน่อยแพะตัวผู้มันหลายตัวมันคึกนะครับ ช่วงนี้ตัวเมียขึ้น โอเค